สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับช่อง KPGGZP นะครับทุกคน และวันนี้ก็อยู่ในช่วง เค พี จะเล่นเกม โอเค วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Free Fire กันนะครับทุกคน แล้วเราก็จะมาไต่ rank เหมือนเดิมนะครับทุกคน อันนี้เรา rank แดงนะครับทุกคน แล้วใคร rank แดงเราบ้าง คอมเมนต์มาได้นะทุกคน นี่เราก็จะมาให้ดูเซตนะครับทุกคน เซตเราก็ประมาณนี้นะครับทุกคน โอเคงั้นกดเริ่มเลย โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จะมาขอบอกนะครับว่าคลิปนี้เป็นคลิปพากย์นะครับทุกคน เราก็อาจจะพากย์ไม่ค่อยเก่งนะครับทุกคน เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ
โอเคทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ในเครื่องบินแล้วนะครับทุกคน แล้วเราก็น่าจะไปลง พาซาเรียนะ มันชื่อว่าพาซาเรียป่ะทุกคน อันนี้คลิปพากย์เราไม่รู้อ่ะแผนที่อ่านว่าอะไร เออลงตรงนั้นแหละ ทุกคน คนเยอะมาก เราว่าหาปืนก่อนดีกว่า เฮ้ย มินิอูซี่ มินิอูซี่ รีบเอาก่อน รีบเอาก่อน เฮ้ยคน เฮ้ยตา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 ยอุ้ย เมื่อกี้เรายิงหัวทุกคน โอเค ตอนนี้เรายังไม่มีปืนเลยอ่ะ เฮ้ยเขามาทำอะไรเนี่ย อุ้ยอุ้ย อุ้ยเกือบตายเมื่อกี้ ทุกคนคิดว่าเราจะรอดไหมอ่ะ เฮ้ยเราปิดได้ว่าก่อน เฮ้ยเหมือนเขาจะมาแล้วปะเฮ้ยนี่ไงนี่ไง เฮ้ยตายตายตายอุ้ยยังไม่ตาย เฮ้ยเราฆ่าแล้วนะครับทุกคนอุ้ยตรงนี้ยังมีคนอยู่ ตั้งให้พอไว้ก่อน ทุกคนเราขอฟันยาก่อนนะ พันให้เลือดเต็มเหมือนทุกคนถึงสู้ได้ แต่ว่า อุ้ย เฮ้ยเขาปีนอยู่ตรงนี้ว่ะ เฮ้ยเขาจะ มาไหมอะเราแอบก่อน เอ้ยเขาน่าจะเห็นแล้วแหละไม่ต้องแอบหรอก แล้วก็วนไปนั่นแหละ หาทางออกอะ แต่ว่าไม่มีทางออกเลยอะเฮ้ยเขายิงแล้วเขายิงแล้ว เฮ้ยโอ้โหเขายิงหัวเมื่อกี้ทุกคน ตายวางกองไฟไว้ก่อนเขาหล่นไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้วว่าเราจะลงไปเอาเขาต่อ ลงเลยดีกว่าเฮ้ยตรงข้างบนก็มีคนโอ้ เอ้ยตายเขาตายครับทุกคน โอเคเราก็จะวิ่งไป วิ่งหาคนต่อเพราะว่าคนยังมีอยู่นะคนยังอยู่ข้างบนอยู่ เราว่าเราจะขึ้นไป เฮ้ยเขาลงมาพอดีเฮ้ย เขาเขากดทัศยะหนี หรือว่าเขาแอบอยู่ตรงข้างๆหรือเปล่า เราขอขึ้นบนก่อนนะเผื่อมีคน เอ๊ะมีหรือเปล่า ตรงนี้ก็ไม่เห็นมี อืมเฮ้ยเราเห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นเป็นผู้หญิงนะทุกคน โอ้โหโอ้โหสองตัวทุกคนเราว่าเราตาย นั่นแหละครับทุกคน แต่ว่าเราน่าจะเกิดได้อยู่นะ น่าจะรอเกิดแหละทุกคนดูดิ จะเกิดยัง เฮ้ยเกิดแล้ว แล้วว่าเราไปลงแยกที่อื่นดีกว่านะทุกคน เพราะว่าถ้ากลับมาที่เดิมน่าจะ ตุยแหละ เพราะว่าไม่มีปืนอะ มาลงตรงนี้แล้วกัน เป็นเป็นเกาะเล็กๆที่มีคนหรือเปล่า แต่ว่าน่าจะมีคนเก็บไปแล้วแหละเราว่านะ อืม อันนี้คลิปภาคก็น่าจะรู้ ใช่ ทุกคน ตรงนี้ก็มีคนเก็บไปแล้วมั้ง เดี๋ยวเราลองดูในบ้านก่อน เพราะว่าเราจำไม่ได้ เออ ไม่มีทุกคน มีแต่เกาะสอง โอเค ไปตรงนั้นดีกว่าว่าจะมีปืนไหม ตรงตู้มีแค่ยา เรียกว่าอะไรอะทุกคน ขอไม่พูดในนี้แล้วกันนะ โอเค ในบ้านนี้มีปืนไหม โอ้ย กดกระโดดไม่ได้ เออ กว่าจะกระโดดได้ทุกคน มีแค่ไม้กระบองเราไม่เอาดีกว่า ที่ตรงนั้นเหมือนจะมีปืนหรือเปล่า เราเห็น เก็บกรอบไปก่อนทุกคน อ๋อ นี่ไง แม็กเจ็ต นี่ เจอแล้วหนึ่งปืนครับทุกคน เราว่าเราจะไปตรงนั้น ตรงเนี้ย ตรงบ้านสีม่วงนี่แหละ จะมาหาปืนอีกสักนิดหน่อย แล้วก็ไปสู้คน แต่ว่าจะมีคนออกมาให้สู้ไหม นั่นแหละทุกคน ตอนนี้เราว่าเราจะเล่นแค่สองตานะ ขอโทษนะครับทุกคน อันนี้คือคลิปดองอะ คลิปดองเมื่อวานนี่แหละ ว่าจะลงเมื่อวานแต่ว่ายังไม่ได้ตัดอะ ลืมตัด โอเค ตรงนี้มีหมวกสอง แล้วก็ยา เฮ้ย ตรงนั้นมีไอวอล ลองยิง นี่ เฮ้ย เอ้า เฮ้ย เราได้คิวมาฟรีๆเฉย แต่ว่าคนนั้นน่าจะอึ้งนะ ว่าทำไมคิวของเขาหาย เอ้ย เอ้ย รถ โห กระบะ เหมือนเขาจะไม่เห็นเรานะ เขาจะไปที่อื่น นั่นแหละ เราว่าเราลงไปดีกว่า เอื้อ อ้าว ไม่เจ็บ โอเค เราจะไปตรงบ้านสีส้มตรงนั้นหรือเปล่า เออ นะ ไปบ้านสีส้มนั่นแหละ บ้านสีส้มตรงสีเหลือง เฮ้ย เราเห็นคน คน ลองยิงไหม โอ้ย ยิงไม่โดน เฮ้ย โอ้ เขาเปิดโคโน่ทันทุกคน เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อน กันตุย กันตุย อุ้ย เอส เค เอส เอาดีกว่าทุกคน เอส เค เอส นี่แรงนะ เหมือนเขาจะอยู่ตรงกองฟางมั้งทุกคน เราก็จะออกไปเก็บเหรียญหน่อยละกัน ไม่มีเหรียญใช้เลยอะ แถวนี้ไม่ค่อยมีของนะ แต่ก็มีอยู่ อืม เราก็จะ เฮ้ย เหมือนเห็นเขาอยู่ตรงนั้น แต่เราจะขับรถวนไปนะครับทุกคน เขายังอยู่ปะ น่าจะอยู่แหละ เราลองไปดูก่อน เอ้า ไม่อยู่ หรือว่าเราไม่เห็น เราน่าจะไม่เห็นอะ ลองไปตรงนู้นดีกว่า แต่ว่าเหมือนเราเห็นกระเป๋าสาม เราขอเก็บก่อนละกัน มียาด้วยแต่เรายังไม่เก็บ เราจะเก็บดี เก็บดีกว่า เก็บไว้เพื่อ เฮ้ย เจอคนแล้วทุกคน เนี่ยเขาอยู่ตรง ตรงอะไรอะเขาเรียกว่าอะไรนะ ร้านค้าสีม่วงเออ เราขับชนเขาดีกว่า เหมือนจะมีตัวนี้ด้วย เออใช่ เหมือนจะมีตัวนี้ด้วย ตัวแจม เราเนี่ยแหละมาแจมเขา นี่เราได้คิวอีกคิวหนึ่งแล้วทุกคน ขอกันในวอลแล้วก็เก็บของก่อนแล้วกัน วิเขามี เอ็ม หกสิบ เราชอบมาก ปืนเนี้ยชอบเจาะไอวอล ปืนเนี้ยเจาะไอวอลเก่ง
อืม แถวนี้ยังมีอยู่ไหม ถ้าไม่มีเราก็จะขับรถไปแล้ว ขับรถเข้าวงดีกว่าทุกคน หรือว่าจะไม่เข้าดี เอ้ารถพังพอดี ชิปแล้วนะไง ชิปแล้วไงทุกคน เขาจะตามมาไหมอะเราขอดูก่อนนะ เหมือนเขาจะตามมา ไหมนะ ไม่เห็นตัวเลยอะ ลงไปข้างล่างดีกว่าทุกคน ข้างล่างนี่แหละปลอดภัยสุด เนี่ย วิธีอ้อม วิธีอ้อมที่ดี ไปดีกว่า โอ้โห ตอนนี้เหลือสิบเจ็ดคนแล้วทุกคน ตอนนี้จะชนะไหม ลองแอบดูก่อน เอ๊ะ ไม่เห็นเลยนี่ หรือว่าเขาเข้าวงไปแล้ว เฮ้ยเราเจอแล้ว แต่มันน่าจะไม่ใช่ตัวเดียวกันหรือเปล่า เข้าคลังแสงเก็บของก่อนทุกคน โอ้โห ของยังเยอะอยู่เลยอะ แต่กระเป๋าเต็ม มีสองตัว ขอแจมหน่อยแล้วกัน เจาะเจาะเจาะ อุ้ยเขามีสเตฟฟรี เจาะ เอ้ย เขาแอบอยู่ตรงนู้นอะโอ้โห เราเกือบตุยอะทุกคน ขอพันยาก่อนแป๊บ พันยาเสร็จเราจะไปแจมดีไหมนะทุกคน แต่ว่าลองไปดีป่ะ ขอลองเดินไปดูก่อน อยู่ไหมเอ้ยยังอยู่ แต่ว่าอีกตัวหนึ่งตุยไปแล้ว เราบุกเลยแล้วกัน อยากได้คิวมากตอนนี้ หิวมาก หิวมาก หิวอะไร เฮ้ย เขายิงอะไรอ่ะ มีตัวเหรอ นี่เหลือสิบคน อ้าว เอ้า ขับรถหนี เฮ้ย อย่าเพิ่งไป อย่าเพิ่งไป มานี่ก่อน อ้าว ไปเฉย เราเก็บยาพันยาก่อนแล้วกัน พันยาตรงนี้ก่อนทุกคน อุ้ย อันนี้คือเราไม่เห็นนะ โอ้โห เมื่อกี้ ตาถั่วมองไม่เห็น อุ้ยแต่ตานี้บวกสี่สิบแปดได้อยู่ทุกคน เราได้ที่สิบนะ เราอยู่อันดับที่สิบ โอเค เราจะเล่นอีกตาหนึ่งนะครับ เราไปเล่นกันเลย
โอเค เข้ามาอยู่ในเครื่องบินอีกแล้ว แล้วก็ คนปักธงกันอะเราก็มีปักธงเหมือนกันแต่ว่าเช่านะทุกคน โอเค ปักธงเราแค่ยี่สิบสี่ชั่วโมงเอง เฮ้ย นี่แหละหนา คนฟรี เอ้ย คนฟรีอะไรล่ะ โอเค ตอนนี้เราอยู่ในแผนที่นิคมรกร้าง เราก็จะลงไปไหนดี อันนี้ถามทุกคลิปเลยเนาะ เนี่ยคอนเซปต์ คอนเซปต์เราเอง อาจจะไม่คอนอาจจะไม่ใช่คอนเซปต์เราก็ได้เมื่อกี้ เราจะลงตรง อันนี้ต้นแม่น้ำลงไปดูดีกว่าว่า แต่ตรงนี้เราก็ลงบ่อยนะแผนที่เนี้ย อืม แผนที่นี้เราจะลงตรงต้นแม่น้ำแล้วก็เขตทหารบ่อยสุดนะครับทุกคน เหมือนจะมีคนตามมาสองคนหรือเปล่า โอเคเราตามเขาเขาไม่ได้ตามเรา โอเคเรามาตรงปั๊มน้ำมันก่อนดีกว่าเผื่อมีปืน ต้องมีมันก็น่าจะมีปืนทุกที่อยู่แล้วทุกคน โอเคออกจากปั๊มน้ำมันดีกว่าทุกคน อุ๊ยเอาเหรียญก่อน เราจะไปบ้านเหลืองแล้วกัน น่าจะมีของอยู่ตอนนี้เราไม่มีปืนชาร์จเลยอ่ะ อุ้ยแม็กเจ็ดได้อยู่ทุกคน แต่ว่าเราชอบ โทก้อนกับ ซองยาวมากกว่า มีซองควงด้วยแต่ว่าถ้าท้ายเกมอ่ะ มันจะไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะทุกคน มันไม่ค่อยแรงอ่ะท้ายเกมอืมนั่นแหละ เราก็จะวนไปตรงนี้เผื่อหาคนได้ โอเคลงไปเก็บตรงนี้ก่อน
ตรงนี้มีเกาะสองด้วย เก็บของให้ครบทุกคนเราจะได้ไปสู้คนกัน เฮ้ยเราต่อยอะไรอะเมื่อกี้ต่อยอากาศ อืม ไม่น่าเห็นคนแล้วอะ แต่ว่าน่าจะมีอยู่ เออใช่น่าจะมีอยู่ เฮ้ยมีเก็บเสียงด้วยตรงนี้ ความรู้สึกช้านะเมื่อกี้พูดไม่ทัน โอเค
อุ้ยเราเจอกล่องซ่อมเกาะอีกแล้วทำไมแถวนี้ทำไมมีเก็บเสียงแล้วก็กล่องซ่อมเกาะเยอะจัง เฮ้ยมันเห็นเหรียญห้าร้อยทุกคนเห็นเหมือนเราไหม นี่ไงเหรียญห้าร้อย จะมีโอกาสใช้หรือเปล่า เก็บกระสุนไว้ก่อน อ่ะเอาเคียวมาอีกหนึ่ง โอเคเฮ้ยเห็น หมวกสาม แล้วก็ยาแต่กระเป๋าตอนนี้จะเต็มแล้วไม่น่าเก็บของอะไรได้แล้วแหละ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ทำไมเหรียญมันไปวางไว้ตรงบันไดแบบนั้นน่ะ ยาด้วยแล้วว่ามันแปลกๆมันไม่น่ามีใครทำแบบนี้หรอก แต่ว่าน่าจะมีคนแหละ ลองขึ้นไปดีไหมอ่ะ ขึ้นขึ้นไปดูดีกว่า เฮ้ยนี่ไง เฮ้ยทำไมเขาไม่ตายสักทีอ่ะแต่ซองควงเรายิงไม่ค่อยโดนเลยนะ ดีนะเราปิดไอ้วอลไว้ก่อนน่ะขอพันยาก่อนแป๊บ แอบมาดักตรงนี้แล้วก็ พันยาก่อนนะนะครับทุกคน ดักตรงนี้ก่อนเราจะรอดไหมเนี่ยลองลงไปดู เอ้า แล้วเขาก็หายไปเลย งั้นเรารอดักตรงนี้นะ รอดักไปก่อน เฮ้ย เราว่าเขาน่าจะอยู่แถวนี้นะ น่าจะยังอยู่แถวนี้แหละ เราว่า ขออนุญาตเร่งความเร็วนะ เฮ้ย นี่ไง อุ้ย อุ้ย ทำไมซองควงเรายิงไม่โดนเลยอะทุกคน แต่เราพยายามยิงให้โดนแล้วแต่มันยิงไม่โดนอะ อุ้ย เราขอขึ้นไปก่อน จะรอดไหมเนี่ย ตานี้เนี่ย อุ้ย เราว่าไม่น่ารอดว่ะทุกคน เดี๋ยวเขาตามมาแล้ว เนี่ยทำไมซองควง โอ้โห ยิงไม่โดนเลยทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็แพ้นะครับทุกคน ลบสิบสี่ อุ้ย แต่ว่าลบน้อยอยู่นะ โอเค ออก โอเคครับทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ และกดกระดิ่ง
Don't believe Shiro.
ให้ด้วยนะครับทุกคน
When it comes to the Garcias,
ขอบคุณครับ
I'm the good boy.
<laughs> บ๊ายบาย นั่นแหละ แค่นี้แหละ บ๊ายบาย